One day vlog หนึ่งวันในตัวเมืองลำพูน มาดูกันดีกว่าว่าในเมืองเล็กๆ สงบๆ แห่งนี้จะมีที่เที่ยวที่ไหนที่น่าสนใจ แล้วก็เราให้ทุกคนไปถ่ายรูปไปแวะตามรอยกินกันบ้างค่ะ ร้านแรกชื่อว่ากิ่นเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซึ่งถึงแม้จะเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ แต่บอกเลยว่าพอช่วงเที่ยงทีไรเนี่ยคนเยอะตลอดเพราะว่าร้านเล็กแค่นี้ค่ะโต๊ะก็มีไม่กี่โต๊ะล้อเล่น สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้เลยนะคะ ก็คือการตกแต่งสไตล์วินเทจค่ะ ซึ่งจะมีการนำโปสเตอร์หนังเก่าๆเอามาแปะไว้ตามผนังร้านนะคะ ซึ่งเราใช้ถ่ายรูปได้ mood ดีมากๆ และนี่คือหน้าตาของอาหารค่ะ บอกเลยว่าอร่อยและได้เยอะมากๆเลย ข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นร้านซาลาเปาชีบุรี ซึ่งเพิ่งมาเปิดได้ไม่นานค่ะ แต่ขอรับประกันความอร่อยด้วยการแนะนำเมนูที่พวกเราลองนะคะ นั่นก็คือซาลาเปาไส้ไข่เค็มลาวาค่ะ เป็นเมนูใหม่ของเขา และอร่อยมากทุกคนอร่อยมากจริงๆ
ชิมดิ
นั่นแหละค่ะ ถึงแม้ว่าน้องเราจะกินน่าเกลียดไปหน่อย แต่ขอบอกได้เลยว่ารสชาติเนี่ย มันทั้งหอมหวานมันเค็มนัวๆนะคะ มีแบบรสชาติและกลิ่นของไข่เค็มแทรกเข้ามาด้วยคืออร่อยมาก แล้วออกจากร้านซาลาเปามาก็จะเป็นทางเดินให้ถ่ายรูปเล่นแบบนี้ ตัดภาพมาที่เส้นหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ ซึ่งเป็นวัดประจำจังหวัดและโด่งดังมากๆของลำพูน ทางเส้นนี้ก็จะมีของกินเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มีขัวมุงท่าสิงซึ่งเอาไว้ซื้อของฝากกันได้นะคะ และที่สำคัญก็คือมีถนนคนเดินทุกวันศุกร์ และนี่คือสะพานท่านางที่จะใช้ข้ามไปยังอีกฝั่งนะคะ ซึ่งวิวค่อนข้างสวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าผ่านแม่น้ำกวงพอดี แล้วมองตรงไปก็จะเห็นประตูท่านางทางด้านโน้น และนี่คือเส้นทางที่เรากำลังจะไปคาเฟ่อีกแห่งหนึ่งซึ่งโด่งดังมากๆเลยค่ะ ถึงแล้วกับ Judy's Home Cafe ค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์น่ารักน่ารักเอาไว้ถ่ายรูปเล่น และมีมุมให้เลือกหลายมุมมาก เพราะมีพื้นที่อาณาบริเวณกว้างขวางนะคะ มีทั้งในตัวคาเฟ่แล้วก็โซนข้างนอกที่เป็นเหมือนสนามหญ้านะคะ ให้เลือกสรรถ่ายรูปค่ะ ที่สำคัญคือมีน้องเป็ดและน้องห่านมาต้อนรับ ทุกคนรู้ไหมว่าลำพูนมีควีนส์มาเปิดแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำการแวะซื้อขนมปังกลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ นอกจากเขาจะทำเป็นร้านเบเกอรี่แล้วนะคะ เขาก็ยังทำเป็นโซนคาเฟ่นะคะ ก็มีขายกาแฟกาแฟชาของชาเขียว ว่ามากินข้าวซอยแล้วงงมากร้านนี้นะคะข้าวซอยแสงน้ำผึ้งซึ่งเป็นข้าวซอยนมสดเก่าแก่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ลูกหลานเขามีการ renovate ใหม่ทำเป็น soft serve ไอศครีมขายด้วยนะคะ ทุกคน และรสชาติดีทั้งข้าวซอยแล้วก็ทั้งไอศครีมเลยค่ะ หมดวันเรียบร้อยเรามานั่งเล่นรอคุณแม่มารับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ